เมื่อปีก่อนนั้น คืนวันร่วมลอยกระทง สายน้ำพาส่ง กระทงของผมหลงทาง กระทงของแฟน โลดแล่นไปไม่หยุดยั้ง เหมือนกระทงผมสิ้นหวัง เคว้งคว้างจมกลางลำน้ำ ลางร้าย ก็กลายมาเป็นความจริง ผมถูกแฟนทิ้ง หัวใจ สลายเจ็บช้ำ ยังเศร้า ไม่หาย ผ่านไปภาพนั้น ยังจำ กระทงล่มลงกลางน้ำ นั้นทำให้แฟนเลิกลา ค่ำคืนปีนี้ ไม่มีคู่อธิษฐาน จึงขอพรผ่าน แม่วารี ให้มีสักครา คู่รักจริงใจ พาให้สมปรารถนา ดวงจันทร์สาดแสงลงมา ใส่กระทงแสงเทียนแจ่มใส ลางดี คืนนี้หัวใจเบิกบาน ต่อมาไม่นาน ผมนั้นพบคู่รู้ใจ สาวสวยใจดี ไม่มี สักครั้งใจร้าย เสริมเติมแรงบวกหัวใจ ให้รักช่ำหวาน มั่นคง ค่ำคืนปีนี้ ไม่มีคู่อธิษฐาน จึงขอพรผ่าน แม่วารี ให้มีสักครา คู่รักจริงใจ พาให้สมปรารถนา ดวงจันทร์สาดแสงลงมา ใส่กระทงแสงเทียนแจ่มใส ลางดี คืนนี้หัวใจเบิกบาน ต่อมาไม่นาน ผมนั้นพบคู่รู้ใจ สาวสวยใจดี ไม่มีสักครั้งใจร้าย เสริมเติมแรงบวกหัวใจ ให้รักช่ำหวานมั่นคง ถึงปีต่อไป มีคู่ใจแสนดีซื่อตรง เคียงคู่กันลอยกระทง ไม่หลงทางใจจมน้ำ